สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาอยู่กับครัวจันจินะคะ มาลองทำเมนูที่เรายังไม่เคยทำเลยนะคะ หมี่เหลืองผัดซีอิ๊วนะคะ วัตถุดิบที่เตรียมก็ตามความชอบเลยค่ะ หมี่เหลืองที่ใช้ต้มไม่นานมากนะคะ กลัวเส้นจะเละ ใช้เบคอนไปผัดกับกระเทียมให้หอมเลยนะคะ แล้วนำทุกอย่างลงไปผัดรวมกันให้แตกมันเลยนะคะ แล้วนำไข่ลงไปผัดนะคะ นำเส้นหมี่เหลืองลงไปผัดต่อนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ทำให้เด็กทานรสชาติจะไม่จัดมากนะคะ
เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ทำกินเองแบบง่ายๆสไตล์ครัวจันจิค่ะ